ซื้อบ้านเก่า 50,000 บาท มารีโนเวทใหม่ในงบประมาณ 340,000 บาท สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ channel บ้านสวนห้วยจระเข้มากนะครับ ช่องที่พาท่านผู้ชมไปหาไอเดียการสร้างบ้านหาช่างสร้างบ้านหาผู้รับเหมาสร้างบ้านหรือว่าสำหรับคนที่รักบ้านทุกๆท่านเลยนะครับแล้วก็สวัสดีปีใหม่ 2565 ทุกท่านเลยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับร่ำรวยมีเงินสร้างบ้านสวยๆกันทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่บ้านตาใกล้นะครับมาอยู่หน้าบ้านของคุณพี่ต้อยนะครับ บ้านนี้ก็มีงบประมาณอยู่ที่ 340,000 บาทนะครับรวมกับอุปกรณ์ค่าช่างหลังคาที่ซื้อเพิ่มนะครับในส่วนของโครงหลังคานะครับจะเป็นโครงเหล็กนะครับแต่ในส่วนของตัวบ้านผนัง พื้นเสาเป็นบ้านเก่าหมดเลยนะครับเป็นไม้นะครับไม้เก่านะครับซื้อบ้านเก่ามา 50,000 มารีโนเวทใหม่นะครับรวมทั้งต้นทุนที่ซื้อมา 50,000 แล้วก็วัสดุที่ซื้อเพิ่มอีกแล้วก็บวกค่าแรงหมดไป 340,000 บาทท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าไปชมด้วยกันนะครับ สวยมากครับท่านผู้ชมคลาสสิกมากผมผ่านไปผ่านมาหลายครั้งแล้วแต่วันนี้ผมมีโอกาสได้เจอเจ้าของบ้านก็เลย ขออนุญาตเจ้าของบ้านคุณพี่ต้อยนะครับมารีวิวให้ดูนะครับเพื่อจะเป็นไอเดียนะครับอาจจะไม่ใช่ บ้านที่โมเดิร์นหรือว่าบ้านที่ทันสมัยแต่มันคลาสสิกนะครับเป็นบ้านเก่ารีโนเวทใหม่ ก็เป็นบ้านหลังคาปั้นหยานะครับ ในแต่ละล็อกของตัวบ้านจะมีความกว้างยาวอยู่ที่3 คูณ 3 เมตรนะครับท่านผู้ชมด้านนี้ก็จะยาวอยู่ที่12 เมตรนะครับแล้วก็ กว้าง6 เมตรนะครับ บ้านก็จะประมาณนี้นะครับเป็นบ้านใต้ถุนยกสูงบ้านไม้เก่านะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับในส่วนของงบประมาณ 340,000 บาทโรงรถไม่เกี่ยวนะครับท่านผู้ชม โรงรถนี้ก็จะเป็นเสาไม้หลังคามานิลานะครับคนละทรงกับตัวบ้านเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับอันนี้ก็เป็นใต้ถุนนะครับยกสูงประมาณ2 เมตรนะครับ นี่คือบ้านเก่านะครับ เสาไม้ครับเสาไม้ไม้เก่าเลยไม้ดั้งเดิมเลยนะครับ ก็บ้านนี้จะมีอยู่1ห้องนอนใหญ่เลยนะครับแล้วก็1ห้องโถงใหญ่1ห้องครัว1ห้องน้ำนะครับ อันนี้คือบรรยากาศใต้ถุนบ้านนะครับ โอ้เด็กๆเปิดประตูนะครับวันนี้เด็กๆเปิดหน้าต่างต้อนรับท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ
เด็กให้ความร่วมมือ
เด็กให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยนะครับโอ้น่ารักมากเลยครับ เดี๋ยวเราดูบรรยากาศด้านล่างกันก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของใต้ถุนบ้านนะครับท่านผู้ชม อันนี้คือบันไดที่ซื้อมาจากบ้านเก่านะครับ อันนี้เป็นบันไดบ้านเก่าเลยนะครับ
ช่องไร
ตรงนี้จะเป็นในส่วนของเฉลียงหลังบ้านนะครับท่านผู้ชม พื้นก็เป็นพื้นขัดมันนะครับ นี่พื้นขัดมัน ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของทางขึ้นไปยังชั้น2นะครับก็จะเป็น ประตูไม้บานลูกฟักนะครับ นี่นะครับ ขนาด 80 สูง 2 เมตรเข้าไปก็จะเป็นห้องครัวนะครับท่านผู้ชม มีความกว้างความยาวอยู่ที่ 3x3 นะครับ ห้องครัวนี้ก็จะเป็นปูนเปลือยนะครับ ปูนขัดมันนะครับประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ลงสีลงอะไรนะครับ ทั้งพื้นทั้ง เคาน์เตอร์แล้วทั้ง top เคาน์เตอร์นะครับ ก็มีซิงค์ล้างจานอยู่1หลุมนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็น top ของเคาน์เตอร์ก็เป็น ปูนขัดมันนะครับ ก็มีหน้าต่าง บานลูกฟักนะครับบานไม้ บ้านเก่าของบ้านเก่านะครับ นำมาใส่นะครับมีอยู่2ด้านนะครับ ในส่วนตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็น้องเขากำลังเล่นห้องน้ำกันอยู่นะครับ <laughs> ห้องน้ำก็จะมีโซนเปียกโซนแห้งนะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นปูนล็อบนะครับท่านผู้ชม อันนั้นเป็นโซนแห้งอันนี้เป็นโซนเปียก ก็ จะไม่มี shower นะครับก็จะเป็นถังอาบน้ำนะครับง่ายๆสบายๆนะครับ ตรงนี้ครับสวยมากเลยครับทางขึ้นไปยัง ชั้นบนของตัวบ้านครับท่านผู้ชมเป็นบันไดไม้นะครับ กว้างประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ไปเราไปบุกข้างบนกันครับ
ใช่ใช่ไปบุกด้วย
ไปบุกด้วยกันไปโอ้มืดแท้ มืดมากเลยครับ เราเข้ามาเราก็จะเจอห้องโถงด้านบนของตัวบ้านนะครับนี่ครับบรรยากาศ ด้านบนนะครับก็เป็นไม้เก่านะครับ ก็ผนังก็จะกรุแนวนอนแล้วก็แนวตั้งนะครับ สไตล์บ้านโบราณครับท่านผู้ชม ไม้ฝานะไม้ฝาผนังนะครับท่านผู้ชม ก็จะเป็นประมาณนี้ครับอันนี้เป็นไม้ลูกตั้งนะครับอันนี้เป็นไม้ลูกนอนนะครับเพราะว่าผนังมันจะบุ เป็น2แนวนะครับแนวตั้งกับแนวนอนนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าต่างบาน ลูกฟักบานเก่า อันนี้เป็นห้องโถงนะครับแต่ก็เอามานอนนะครับ ผนังตรงนี้นะครับ ก็จะบุในแนวตั้งนะครับ ลูกตั้งก็จะเป็นแนวนอนนะครับ ไม้ที่เอาไว้เป็นโครงเคร่ามันนะครับ เข้าไปก็เป็นประตูนะครับ บานลูกฟักขนาด80สูง2เมตรนะครับ ลูกบิดทั่วไป อันนี้จะเป็นห้องนอนนะครับห้องเดียวนะครับแต่ห้องใหญ่มากเป็นตัว L นะครับ นี่ท่านผู้ชม เราก็มีเจ้าของบ้านมากมายเลยนะครับ <laughs> อันนี้คือส่วนของโครงสร้างหลังคาครับเป็นโครงสร้างเหล็กกาวไนท์ทั้งหลังเลยนะครับ ท่านผู้ชมดูนะครับ ก็หลังคานี้เป็นหลังคาทรงปั้นหยานะครับดังนั้นสันตะเข้ครับก็จะเยอะมากเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแปรซีลายนะครับจันทันเป็นเหล็กกล่องนะครับหน้า3อาเสเป็นเหล็กกล่องหน้า4นะครับ เสาก็เป็นไม้เก่านะครับนี่ครับไม้โบราณเลยนะครับ นี่คือบรรยากาศห้องนอนนะครับ ใครสนใจบ้านเก่านะครับนำมารีโนเวทใหม่บ้านนี้เป็นไอเดียได้เป็นอย่างดีเลยนะครับแล้วก็ประหยัดงบด้วยนะครับในงบประมาณแค่ 340,000 บาทนะครับท่านผู้ชมรวมทั้งค่าแรงค่าวัสดุที่ซื้อเพิ่มแล้วก็ ต้นทุนที่ซื้อมาก็คือบ้านเก่า 50,000 บาทนะครับ บานก็เป็นบานผลักนะครับ ดังเดิมเลยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็ยังไม่ใส่กระจกนะครับ ดั้งเดิมก็ใส่กระจกประมาณนี้นะครับ